สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม Hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลสบายๆครับ แต่ในคลิปนี้อาจจะไม่สบายเท่าไหร่นะครับ เพราะบางคน อาจจะมีความกังวลเกิดขึ้นครับ ในเรื่องต่อสัญญาของโมฮาเหม็ด ซาลาห์นะครับ ที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลงเอยกับลิเวอร์พูลนะครับ โอเค ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปของลิเวอร์พูลเท่าไหร่ แต่ที่คิดไว้ก็คือจะมีประเด็นหลังเกมคาราบาวคัพที่เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ก็หวังว่าทีมเราเนี่ยจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมบอกว่าอาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปคือผมมีงานมวยไงครับ งานมวย ที่สยามพารากอน ซึ่งมีงานที่ชื่อว่ามวยไทย World Festival นะครับ ซึ่งเป็นการจัดนิทรรศการมวยไทย ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยครับ ตั้งแต่เคยมีมาเป็นครั้งแรกด้วยที่จะนำเอามวยไทยในจังหวัดต่างๆ มารวบรวมไว้จัดเป็นบูธนะครับ แล้วก็จะมีการฝึกสอนมวยด้วย คนที่มาสอนเนี่ยมีรถถังจิตเมืองนนท์นะครับนี่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า สองยอดมวยชื่อดังครับ รวมถึงจะมีพี่แสนชัยด้วยนะครับ รวมถึงสแตมแฟร์เท็กซ์ก็สี่คนนี้นะครับจะมาเปิดคลาสสอนเรียนมวยไทยในวันที่ห้าแล้วก็วันที่เจ็ดนะครับ แล้วก็จะมีการแข่งขันมวยต่างๆครับ มีมวยอาชีพด้วยที่จะมาขึ้นชกกันรวมถึงมีมวยอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะครับ ซึ่งมีดาราเข้ามา ทำการแข่งขันอย่างพี่เชียร์ฑิฆัมพรกับพี่เกรซกาญจน์เกล้าก็จะมาขึ้นเวทีกัน ก็แนะนำให้ไปแล้วกัน ก็เชิญชวนทุกคนให้ไปที่สยามพารากอนนะครับ วันที่ ห้าถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งตัวผมเนี่ยไปที่งานทุกวันครับ ใครอยากเจอก็สามารถไปที่สยามพารากอนได้เลยนะครับ ตลอดทั้ง ห้า วันนี้นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ โอเค เข้าสู่เนื้อหาของเราดีกว่า โมฮาเหม็ด ซาลาห์ครับ ก็สิ่งที่เขาทำในตอนนี้นะ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ มันแสดงออกถึงความกระหายในการทำประตู แล้วก็ การเล่นอันยอดเยี่ยมของเขานะครับ ซาลาห์เนี่ย แสดงถึงความสามารถในการปรับตัวครับกับผู้จัดการทีมใหม่เฮดโค้ชใหม่อย่างอาร์เน่อ สล็อตได้ แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆครับในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ตอนนี้ สามสิบสาม นัดครับทำไป ยี่สิบห้า ประตูกับอีก สิบเจ็ด แอสซิสต์รวมทุกรายการนะครับ เฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยซาลาห์มีส่วนร่วมกับการทำสกอร์ทุกๆ หกสิบหก นาทีเลยนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่มีใครใน ห้า ลีกใหญ่ยุโรปเนี่ยเท่าเทียมเขาเลยครับ ส่วนบนเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับ แยกย่อยออกมาได้คือ ซาลาห์ทำไป ยี่สิบเอ็ด ประตู และตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันมากกว่าค่า expected goal หรือค่า เอ็กซ์ จี ที่เราทราบกันดีนะครับ เอ็กซ์ จี ก็คือค่าคาดการณ์ที่จะเป็นประตูครับ เอ็กซ์ จี ของซาลาห์คือ สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ แต่เขาทำได้จริงในพรีเมียร์ลีก ยี่สิบเอ็ด ลูก และ ห้า จาก แปด ฤดูกาลที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูล ซาลาห์ยิงได้มากถึง ยี่สิบ ลูกขึ้นไปบนลีกสูงสุดเมืองผู้ดี ห้า ฤดูกาลครับ เท่ากับว่า แปด ซีซั่นที่ซาลาห์อยู่กับลิเวอร์พูลมีถึง ห้า ปีนะครับที่เขาทำได้อย่างน้อย ยี่สิบ ประตูขึ้นไป นอกจากนี้ยังมีอัตราการทำประตูทุกๆ ศูนย์จุดเก้าสาม ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีด้วยนะครับ ซึ่งใกล้เคียงกับตัวเลขที่เขาเคยทำไว้เมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ตอนนั้นทำไว้ ศูนย์จุดเก้าเก้า ต่อ เก้าสิบ นาทีนะครับ ซาลาห์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมด้วยนะครับ เขายังเป็นคนที่คอยสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมทำประตู ซึ่งเขามีค่าเฉลี่ยแอสซิสต์ ศูนย์จุดห้าแปด ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลครับ บนชาร์ตทำเนียบดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกตอนนี้ซาลาห์กำลังไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆครับ ปัจจุบันเขารั้ง ranking อันดับ หก ทำไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ประตูนะครับ และกำลังไล่หลังเพื่อที่จะแซงหน้าเซคิโอ อาเกโร และแอนดี้โค ใกล้เลยครับ ตามหลังกุลอยู่ หก ลูกครับ กุลทำไป หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ส่วนแอนดี้โคทำไป หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คาดว่า ช่วงเวลาที่เหลือในฤดูกาลนี้กับอีก สิบห้า นัด มีโอกาสดีทีเดียวนะครับที่ซาร่าจะแซงสองคนนี้ได้ ผลงานของซาร่าไม่มีใครโต้แย้งได้เลยครับ และท่ามกลางความอิ่มเอมกับความสุขสัญญานับถอยหลังอีก ห้า เดือน มันเป็นเรื่องที่แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนกังวลครับ อนาคตยังไม่แน่นอนครับ และยังเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในหมู่ the kop มีโอกาสขึ้นนะครับ คือมีทางเลือกสองทาง คือต่อสัญญากับลิเวอร์พูลไป หรือจะย้ายออกไปโดยมีลีกซาอุดิอาระเบียเป็นที่หมายต่อไป จากข้อมูลที่หลายสื่อได้รายงานโดยเฉพาะ The Athletic สื่อชั้นนำสื่อที่มีความน่าเชื่อถือได้ เขาบอกว่า ทีมจากซาอุทีมหนึ่งครับที่ให้ความสนใจโมฮาเหม็ด ซาลาห์และเกาะติดแบบใกล้ชิดมาเป็นเวลาเกือบเกือบปีแล้วนั่นก็คืออัลฮิลาลนะครับอัลฮิลาลต้องการจะเซ็นสัญญากับซาลาห์ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว และถึงตอนนี้พวกเขาก็ยังอยากที่จะได้ซาลาห์อยู่ หากเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยอัลฮิลาลเนี่ย แน่นอนพวกเขาให้มากกว่าลิเวอร์พูลอยู่แล้ว ซึ่งนี่คือจุดที่ซาลาห์จะต้องตัดสินใจนะครับ ระหว่างกลิ่นหอมความเป็นตำนานกับลิเวอร์พูลหรือความเย้ายวนให้เดินหน้าสถิติ กับอำนาจเม็ดเงินที่ อัลฮิลาลจะฟาดให้ซาลาห์อยู่ที่ตัวเขาแล้วครับว่าจะเลือกแบบไหน กลิ่นหอมความเป็นตำนานลิเวอร์พูลตอนนี้ สกอร์ที่ซาลาห์ทำให้ลิเวอร์พูลตลอด ทุกรายการอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ลูกครับ ขยับเข้าใกล้กอร์ดอนฮอดสันครับที่ทำไป สองร้อยสี่สิบเอ็ด ประตูบนทำเนียบสถิติดาวยิงตลอดกาลสูงสุดของสโมสรนะครับ ซึ่งหากเขาเนี่ยเลือกต่อสัญญาไปอีก สอง ปีซาร่ามีโอกาสที่จะทำลายสถิติของโรเจอร์ฮันต์ด้วย โรเจอร์ฮันต์ทำไป สองร้อยแปดสิบห้า ประตู แต่ในเรื่อง ดาวยิงสูงสุดอันดับหนึ่งอย่างเอียนรัช ก็เป็นเรื่องยากครับที่ซาลาห์จะ ไปล้มลงได้เพราะเอียนรัชเนี่ยทำไปสามร้อยสี่สิบหกประตูห่างกับซาลาห์ตอนนี้หนึ่งร้อยสิบประตูเลยนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาถึง ห้าฤดูกาลในการที่จะแซงเอียนรัชซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก แต่แน่นอนความเป็นตำนานของซาลาห์ตอนนี้เขาคือ เข้าไปสู่ทำเนียบตำนานเรียบร้อยแล้วเหลือการไล่ล่าความสำเร็จอื่นๆนับจากนี้ครับ ไล่ล่าความสำเร็จส่วนตัวแล้วก็ไล่ล่าความสำเร็จ กับสโมสร การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ณตอนนี้นะครับสโมสรลิเวอร์พูลก็กำลังเดินเรื่องอยู่แล้วครับแต่ด้วยข้อจำกัดทางการเงินก็ต้องมาดูเรื่องของความสมเหตุสมผลกับการเงินระยะยาวของสโมสรด้วยนะครับ ซึ่งการตัดสินใจของซาร่าเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับเขาแล้วครับว่าเขาต้องการอะไรมากกว่ากันระหว่างความมั่งคั่งที่ลีกซาอุหรือความต้องการที่จะก้าวสู่ตำนานพรีเมียร์ลีกและกับสโมสรลิเวอร์พูลนับจากนี้ ซึ่งในเรื่องหลังเนี่ยมันมีค่ามากกว่าเรื่องเงิน โอเคซาร่าสมควรได้รับสัญญาฉบับใหม่ที่คู่ควรกับการที่ตัวเขาเป็นถึงยอดนักเตะระดับโลกในตอนนี้นะครับซาร่าได้พิสูจน์ตัวเองเขาไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วครับเขา ทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถเข้าไปเป็นนักเตะ ขั้น World Class ได้แต่สิ่งที่ต้องประเมินณตอนนี้มันไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมันอาจจะมีเรื่องของความสำเร็จกับสโมสรกับการที่จะพาลิเวอร์พูลไปได้ไกลกว่านี้ครับแต่ที่แน่ๆณตอนนี้ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ ดูไม่เหมือนคนที่พร้อมจะอำลาลิเวอร์พูลเมื่อถึงช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เลยครับ อันนี้คือเรื่องราวของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ครับที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยจะตัดสินใจยังไงครับและสโมสร มองเห็นถึงคุณค่าในตัวซาลาห์อย่างไรบ้าง ส่วนตัวผม อยากให้โมฮาเหม็ด ซาลาห์อยู่ต่อครับเพราะเขาคือทุกสิ่งทุกอย่างของลิเวอร์พูลในตอนนี้ เขา สามารถ ลงเล่นได้ดีต่อเนื่องและความกระหายของเขาคือสิ่งที่เราได้เห็นแล้วครับว่า ซาลาห์ยังคงเดินหน้าผลิตสกอร์ให้กับลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องและพร้อมที่จะพาลิเวอร์พูลไปสู่ความสำเร็จในอนาคตโอเคนี่คือเรื่องราวนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับรบกวนกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับและอย่าลืมเชิญชวนนะครับไปงานมวยไทยเฟสติวัลนะครับวันที่ ห้าถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้ที่สยามพารากอนนะครับงานเนี่ยจะมีกันยาวๆเลยครับตั้งแต่สยาม Discovery จนไปจนถึงทางพารากอนฮอลล์นะครับแล้วเจอกันนะครับในวันที่ ห้าถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้มวยไทยเฟสติวัลครับ